สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้มาแล้ว มาแล้วยายวรรณมาแล้วงวดนี้ งวดที่แล้ว บ่ได้เนาะค่ะงวดที่แล้วบ่เข่าเข่าตะเก้าตัวเดียวงวดที่แล้วเข่าตะวิ่งวิ่งเก้า ข้างล่างก็วิ่งห้า แต่มางวดนี้ เดือนมีนาค่ะมีนาหกถึงมีนาหกห้า เด่นบนแปดนะคะงวดนี้ เด่นบนแปดก็จะมีหกแปดหนึ่ง ห้าแปดศูนย์หกแปดหก ตัดเล่นสองตัวก็มีแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดหกค่ะหวยบนนะคะอันนี้ชุดบน ต่อไปก็ชุดล่างนะคะ ชุดล่างงวดวันที่สามสิบ ไม่ใช่วันที่สามสิบงวด งวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภา หวยออกล่างห้าเจ็ดค่ะ ของเราเป็นห้าหก ผิดไปแต้มหนึ่งค่ะหวยออกห้าเจ็ดผิดไปแต้มหนึ่ง งวดนี้ วันนี้ก็จะมี เอามาฝาก เอฟ ซี เหมือนเดิมค่ะตามต่อนะคะเนาะ หวยก็มีเขามีหลุด ถึงกับเป็นสูตรกับหลุดค่ะ งวดนี้ตามต่อสูตรสองตัวล่างค่ะสูตรสองตัวล่าง งวดที่แล้วหวยออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด ค่ะ ก็มานับแต้มนะคะนับแต้ม นับแต้มบวกลบออกมาก็จะมี ก็จะมี งวดนี้ล่าง เด่นหกกับเจ็ดนะคะ งวดนี้เด่นหกกับเจ็ด เด่นหกกับเจ็ดก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด มีมี หวยล่างมีแค่สี่หางนะคะหวยล่างมีแค่สี่หางสี่ตัวเลขนะคะหวยล่าง หวยบนสามตัวบนก็มีสามตัวสามตัวเลขสามหาง หวยล่างก็จะมี สี่หางค่ะ ก็มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะสี่หางสี่ตัวเลขนะคะ เด่นล่างงวดนี้ เด่นหกหกกับเจ็ดค่ะ งวดที่แล้วเด่นห้ากับหก ก็ได้ก็ได้วิ่งนะคะ งวดที่แล้วบนก็ผิดแต้มหนึ่งผิดค่ะได้เก้า ก็มาเก้าค่ะ ห้าล่างเก้าบน งวดที่แล้ว ก็เข้านะคะเข้าเลขวิ่ง แต่หวยสองตัวล่างผิดหนึ่งแต้มนะคะของเราห้าของเขาห้าเจ็ดค่ะ งวดที่งวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาเข้าสามศูนย์นะคะสามศูนย์มันออกสามศูนย์แปด ข้างล่างสามศูนย์ พอมาทำมางวด สิบเจ็ดกุมภา วันที่หนึ่งกุมภามาทำเป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภา ได้ห้าหกสี่ห้าห้าห้าสี่หก หวยมันออกห้าเจ็ดค่ะข้างล่างห้าเจ็ดงวดที่แล้ว ของเราผิดไปแต้มหนึ่งเข้าแต่เลขวิ่งห้า ตามต่องวดนี้นะคะงวดนี้ก็จะมี ทำได้เด่นล่างคือหกกับเจ็ด ก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะ มีแค่สี่สี่ตัวเลขนะคะสี่หางสี่ตัวเลข เอามาฝาก เอฟ ซี แค่นี้แหละค่ะหวยสูตร หวยสูตรแม่นแม่น ปีหกสี่เข้าสิบเจ็ดงวดนะคะ ปีหกห้าเพิ่งเข้างวดงวดแรกสามศูนย์ค่ะ ต่อมา มา มางวดที่สอง เข้า ตั้งแต่หนึ่งห้าเก้ามาก็มาเข้าสามศูนย์ แล้วก็มาผิดหนึ่งแต้มห้าเจ็ด วันนี้งวดที่สี่ค่ะงวดที่สามค่ะ ที่สามที่สามค่ะวันนี้งวดที่สาม ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะ เอามาฝาก เอฟ ซี แค่นี้ละค่ะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ อืม